เป็นไร
ไปทำเด่น
เขาทำกล้องตกใช่ไหม น้ำตาคลอเบ้าเลยใช่ไหม
ไม่ต้องขำ
ถึงแล้วเนี่ย ดูต้นซากุระ
แล้วก็ไม่ขอโทษในตอนแรก
ขอโทษครับ เขาไม่ตั้งใจทำตกอะ
ตอนนี้เราก็มารีวิวการมัดผมก่อนนะครับ
ไปไหนกันครับคุณเก๋
เราจะไปภูพุงโล
พุงโลก้นปอด
ภูลงโลหรือภูอะไรนะแม่
ภูเขา
ยาฮ่า จะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า
เป็นไรอะ
ว่ามีใจของ ที่ของบางคน ได้แรงแค่ไหน โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เราออกมานอกสถานที่อีกแล้ว โอ๊ยหนาวจนหูอื้อ
จะไปดูซากุระเมืองไทยใช่ไหม
Yes.
กินอะไรครับคุณเก๋ อร่อย
จุ่มไก่ จิ้มท้อง
แม่ ม้วกม้วก เก๋ยก
หนาวมาก ใส่เสื้อก่อน
คนบ้าใส่หมวกสองชั้นนะ ตอนนี้ก็ยังกินไม่หยุดเลยนะครับ โอ้โห เก๋หิวอะไรขนาดนั้น นี่คือวิธีการป้อนข้าวเหนียวแฟนแบบที่ถูกต้อง
อะไร
เก๋รถเบรก ทำไมนะฮะ เราจะปั้นให้มันบางๆเฮ้ยรถเบรก อะไรวะกัดนิ้วเขาด้วย ทอดมัน รอรถเบรก รถเบรก เข้าด้วย
เป็นอะไรที่ทำขา
แม่นี้ขนมอะไร
อ่ะไปทายดีว่าขนมอะไร
ฮะขนมครก
ไม่ใช่ ดูอาการเก๋ก่อนแล้วจะรู้
ขนมบ้าบิน
เต็มปากเลยว่ะ
กินแล้วบ้า
นี่มันเต้นละ นี่มันเต้นแล้วอะเก๋ โอ้ยโอ้ย
เก๋ทายถูกขนมบ้าบินกินแล้วบ้า
ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลืองลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ลง
ว้ายน้ำลายไหล
ภูมิใจ
ก่อนเดินมาถึง
วันนี้
ค่ะ ตอนนี้เราก็ไม่สามารถขับรถขึ้นไปได้นะคะ เราต้องนั่งรถสองแถว
อ่ะขึ้น
ขึ้นไป
นี่สองแถวเหรอ
ได้ขึ้นไปเลย
<laughs> โชคดีโชคดีเอาหน้า
อีก
ดูฝุ่นดิครับ
เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ฝุ่น
ดินนี่แดงมากอ่ะ
หลับไปได้ไงเนี่ย
ตื่นแล้ว
โอ้โหเขายังถือกล้องไม่นิ่งเลย
โอ้โหต้นไม้แดงแปรเลย ต้นไม้แดงแป๋เลย
โอ้ต้นไม้สีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพอจอดแล้วค่ะ
โอ้โห
เป็นเมื่อก่อนนี้เมารถไปแล้วเลย
ฝุ่นโอ
ไอ้หลัง้ขึ้นโอ๊ย
มีหลับฮะ
โอเคถึงแล้วเร็ว
อากาศดีมากค่ะ
เก๋ขึ้นโน่นไปยอดอะ
อันนี้คือ เขาทำให้เป็นที่พักระหว่างทางนะคะ
โคตรเหนื่อยเลยอะ นั่งก่อนนะ โอ้โห แล้วดูทางลง <sighs> คนเป็นมดเลย ไปต่อปะ
คันหู ไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ยเก๋เก๋เขาจะล่วงเขาจะล่วง
ไหน
อุ้ยเกือบ
ทำไม ลมแรงมาก
ค่อยๆไป
ไปเขาว่าขึ้นไม่ได้อะข้างไหนเงือบเนี่ย นี่ลูกอะไร
เก๋ไปไหน เก๋ ดูทางขึ้นนะฮะ ในกล้องอาจจะแบบ ดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เหนื่อย เป็นไงวะ ดูหน้า ดูหน้า ไหวไหมเนี่ย ไปต่อปะ
เย็นคออะ
มีคนไปต่อ อะไร
มันเย็นสมองอะ
เหรอ ไปต่อแล้วอีกนิดเดียว หงายขึ้นมานี่โอ้โหเขากิ้งร่วงเลย โหขึ้นไวอะเขาอีกว่า เฮ้ยรอด้วยเก๋รอด้วย จะร่วงแล้ว เริ่มร้อนแล้วเนี่ย ไปเลย เฮ้ยตกไปไม่คุ้มนะเว้ย เก๋ทำได้ไงวะ
เฮ้ย
เก๋ ไปต่อดิเขายืนแล้วขาสั่นเลยวะ
<laughs>
เก๋เก๋
ไหม
ขึ้นไม่ได้โอ๊ยไปดิโอ้เก๋แน่ใจเหรอ
นี่นะ
ไม่ค่อยอยากขึ้นเลยวะ เก๋รอก่อนโอ้โห ร้อนจัดเลยข้างบนไม่มีวิว
โอ้ยไม่เห็นวิวเลย
เออไม่มีหรอก ขึ้นมาทำไมนะฮะ
นั่นน่ะสิ
ขาลงนี่ดิลำบากเจอเสือเจอสิงโตไหมเนี่ย
เราก็มาเซลฟี่กันไง ไม่เห็นวิวเลยอะ มาทำไม จับเวลานะคะ
บรรยากาศไม่ค่อยดี
เราจะจับเวลาว่าเราจะใช้เวลาในการลงกี่นาที
ไปวิ่งไปเลยเลย
แบบไวๆนะ
ไปดิ
เอาแบบไวๆแล้วก็ปลอดภัยนะ1 2เริ่ม
น่ะไม่รออีกอะ เก๋รอด้วยดีๆนะเว้ยกิ้งไปนี่10 ตลบ ทางขึ้นก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่เก๋เก๋
เฮ้ย
เออเดี๋ยวร่วง เฮ้ย
อ้าวน้องรออยู่นี่เหรอ
น้องตามมา เฮ้ยจะร่วงจะร่วง
ตรงนั้นขึ้นยากมาก
น้องขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นถึงแค่ตรงหินใหญ่ๆตรงนั้น
แดดนะ
2 นาที 19
เกือบลื่น
ไวไหม
ดูใครอยากมาดูซากุระดูหน้าคน
ซากุระ
คุ้มไหมเนี่ย
ควันขโมงผ่านตา
แต่ก็ต้องลง
โอ้เป็นไร มาฝั่งนี้หน่อย เป็นไร
ไปทำเด่น
เขาทำกล้องตกใช่ไหม น้ำตาคลอเบ้าเลยใช่ไหม
ไม่ต้องขำ
ถึงแล้วเนี่ยดูต้นซากุระ
แล้วก็ไม่ขอโทษในตอนแรก
ขอโทษครับ เขาไม่ตั้งใจทำตกอะ ไหนซากุระ
อยู่นี่ค่ะ
ไหน ทำไมมันลำบากจังวะมาดูซากุระเมืองไทย อุ้ยตรงนั้นสีชมพูเต็มเลย
ต้นนี้เหรอ
นี่คือทางกลับ
มันมองไม่เห็นดอกไม้เลย
ไหนอะนี่ไง ซากุระเมืองไทย จริงๆมันต้นพญาเสือโคร่งใช่ไหม
ใช่
เห็นดอกแล้ว สูงเกินอะ
ไม่ถึง
ห้ามโน้มกิ่ง เก๋ก็ไม่ได้ถ่ายคู่กับซากุระดิเอาหาวอีก
เย้ย ทำไมเราถ่ายไม่ถึงอะ ความจริงเราต้องมาช่วงประมาณเดือนมกรา
อันนี้เดือนอะไร
กุมภาแล้ว อันนี้อากาศมันเย็นลงมันก็เลยมีดอก
มันก็อยู่สูงๆอะแบบมองก็จะเป็นสีชมพู
ใช่ไหม
ตรงนู้นน่ะเยอะแต่เราลงไปไม่ได้ ไกลเกินนะ ตรงนู้นเยอะมาก เก๋โลก ซาอุมาแล้วพายุซาอุ รอดูพายุซาอุนะ
ลงได้แล้ว
เอออย่าไอ้เก๋รอบ ซาอุอาระเบีย โอ้ มานี่ทุกคนต้องหัวแดงนะ โอ้โหทางลงสุดทร
มันชันมากอ่ะ
แล้วเราจะเดินลงไปได้ไง ซากุระ คอลฟิลไปลงไปไป อีกรูป อีกรูป อีกรูปสวยไหม ซากุระสวยไหม อีกรูปไอ้เก๋พายุซาอุมาแล้ว <laughs> อีกรูป เออ อีกรูป เออ จะไปได้ยังฮะ จะไปได้ยังฮะเนี่ย จะดอกไม้ก็สวยแต่จะไปได้ยัง ลงมาเหอะ ลงมา อยู่บนรถ ดูครับ ใครที่จะนั่งข้างหลังนี่ต้องคิดให้ดีนะ ไปแล้วกลับไปแล้ว ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเก็บเรนแป๊บหนึ่ง
ซากุระ ไหนซากุระ
นี่ซากุระ ไม่ใช่ มันคือพญาเสือโคร่งนะคะ
ไปเร็วๆเขากลับแล้ว ที่นี่มีซากุระกับฝุ่นเยอะเฮ้ยรอด้วย
ผู้ใหญ่ ไปไปไปขึ้นรถสองแถวกลับปะ รถมาแล้วแล้ว
โอ้โห มาแล้วครับ พายุควัน เร็ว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 มาแล้ว
ไปแล้ว
เก๋แล้ว
บอกให้เอาน้ำไหม
รอดตายนะโอ้โห
อ่ะ ส่งน้ำให้แอลหน่อยพี่เอ๊ะ
น้ำ
ฝุ่นคุกเขา
ขยับมาแม่
ทำไร เป็นลิง
ค่ะก็วันนี้ อุ้ย โอ้ย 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 เล็บ เล็บติดรองเท้า
อ่ะ
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม ถ้าชอบ
ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วด้วย
จบ
เราสองคนนะคะ วันนี้เราก็มาที่
กันแล้วครับ สำหรับซากุระวันนี้ สำหรับคนที่อยากจะมาแบบ
กับ ฝุ่น
มาดูแบบนั่งหลังรถก็ต้องใส่ชุดแบบนั้นนะ
ใช่ ต้องใส่ชุดนี่คันนี้
นี่จะ นั่นแหละ 2,000นะ
<laughs> ฝนตกฝนตก
คุ้มมาก สำหรับมาดูซากุระวันนี้ก็เหมือนมีอยู่3ประเทศอยู่ในประเทศเดียวนะ
อะ
ไทยญี่ปุ่นซาอุ
<laughs> ซาอุยังไง
<laughs> พายุทราย
<laughs> พายุ
พายุ
มันจะมีพายุขึ้นตอนที่แบบรถขับผ่านอ่ะ
แค่ขี้มูกมันนี่แบบ
อุ้ย
นะ
<laughs> ดำปีเลย
เช็ดอีกข้างดิ
ดูอีกข้างหนึ่ง
สำหรับการมาดูซากุระวันนี้
หู เทาดี
โอ้โหล้วงกันจมูกไม่พัง
อือหือ
ช่องสกปรก
ปืนแล้วเหรอ
ก็จะไปเขาค้อใครจะไปก็ไปถึงบ้านแยงก็ไปแยกกันไป
คือเป็นไร
แล้วอีปูนี่นะถ้าเบิกอ่ะ
ภูทับเบิกเขาไม่เข้าไปแล้ว ภูทับเบิกเขาไม่ไป
มีแต่ดินสอที่ลื้อ
ถ้ามันไปเขาค้อ
เออ
เป็นจริงนะเป็นจริงนะ
เจ็บเจ็บจริงค่ะ
เจ็บจริงนะ
เดี๋ยวเราว่าพ่อแก่เล่นนะ
เป็นไงเล่นมาก
กางเกงขาดปะวะ
ไปไฟ เอาเป่าหน่อยเป่าหน่อยเป่า
ถลอกแน่เลยถลอกแน่เลยอ่ะ
เป็นไง
ไม่เป็นไร
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ทำไมซนจังอ่ะ
กางเกงยีนมันอยู่ในกางเกงยีนไม่ถลอก
เออ
เกงยีนหนาตึบไม่เป็นไรหรอก
หรอก เออกางเกงยีนหนาตึบ
เดี๋ยวมันจะตามเอานะฉีกเอา
ไป
หนูว่าเป็นแน่ๆเดี๋ยวกลับบ้านไปดูก่อน
เกงยีน
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ไปไป
ไม่น่าเล่นเลย